สบายดีมื้อนี้หลังจากที่เฮาได้มามีเบกหน้าเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาว่าเรื่องการเฮ็ดสารบานอัตโนมัติการเฮ็ดสารบานอัตโนมัติี่กอนอ่นมดคําว่าสารบานอัตโนมัตินี่เป็นอะไรเนาะก็คือว่าเห็นบ่สารบานอัตโนมัตินี่จะแมนการเฮ็ดสารบานสารบานแบบนี้ีนเนาะแต่ว่าเห่าจะให้มันลั่นให้หัวข้อนี้นี่น่ะลั่นหัวข้อกับหน้าในลั่นมาจากภาคเนื้อหนเลยโดยที่เหาบบตรงพิมพ์เอาอันนี้เอินมาสารบานอัตโนมัติเนาะ ถ้าม mm ัน hmm. ม like. ีการเปลี่ยนแปลงเขาก็สามารถดยที่บ่ต้องไปผิดเอาไหมเนาะด้วยการกำหนดหัวข้อให้มันกอนก็คือพาทีหนึ่งเอิ่น่าข้อข้อใหญ่หันเฮาเอิ้นว่า heading หนึ่งข้อน้อยตัวมากก็ heading สองและข้อย่อยอีก heading สามอันนี้เม่นการกำหนดหัวข้อของเหาเนาะว่าข้อใดเฮาจะให้มันเป็น heading หนึ่งข้อใดจะให้เป็น heading สองข้อใดจะเป็น heading สามก็คือจัดบริมัสธิ์ให้ข้อกอนเนาะถ้าข้อย้อยเหาก็ เฮดงสอตามตามโคอย่อยของมันฮะโนะว่าโคใดจะให้เป็น h e a d i n หนึ่ง h e สองเพราะว่าเวลามันล่นสารบัญแล้วมันจะเป็น,นโโหัวโคันรุดรุดรุดกันลงมาตามที่เราให้มันเป็น h e ด d i g หนึ่ง h e a d สอก็คือว่าบรรดาภาคพนี่นะนะเาก็ให้มันเป็น h e ด d i n งหนึ่งแล้วโคอที่ามีจ้ำตัวเดียวสีหนอสองจ้ำหนึ่งหนึ่งจ้ำหนึ่งหนึ่งจ้ำสองสองจ้ำสองเป็น h e ดด i ้งสแล้วจ้ำสองเอคือหนึ่จ้ำหนึ่ง,นง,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 นงหนึ่งจำ้งงจำส หนึ่งจําหนึ่งจําหนึ่งหนึ่งจําหนึ่งจํสองของน,นี่ก็เป็น heading ดดสองนะจ๊ะเนาะเบิ่งขั้นตอนการเหตุไปน้ำกันเลยเนาะ,ะอันนี้ขโอใหญ่้อที่หนึ่งเนาจะให้มันเป็น heading ดดาสีใสแล้วกดไปที่ heading ดดหน,น,นึเปลี่ยน font เปลี่ยนขนาดเ e a d i ตัวเข้มตามที่เราต้องการเลย แล้วข้อที่สองนี่เ,เขาก็ะถาสีใสหลังจากนั้นเขาเขาคลิกซ้ายแล้วเนาะเขาคลิกขวัวเอาแล้วเลือก heading to to m a t selection เพราะว่าเขาหันขี่ค้านเปลี่ยนฟอนต์มันถ้าเขาคลิกซ้ายเขาจะได้เปลี่ยนฟอนต์ไปทุกคนอ่าเขาจะเห็นอนี้เลยเนาะทาสีใสแล้วก็อัปเดตท,ทาสีใสแล้วก็อัปเดต ทาสีไซร์แล้วก็อัปเดตมนี่กัถ้าใซรแล้วก็คลิกวัวอัปเดตนี่ก็คือกันถ้าสิใซรคลิกกวัวอัปเดตอันนี้ขอย่อยแล้วเนาะจำสองเทือนเราเมันก็จะเป็น heading สามขี้กวัวอัปเดต ติดต่วอัปเดตเฮดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมดเขาากพู้ว่าข้อใดี่เฮาเฮ็ดแล้วหรือบอกเวลาเราคลิกไส้มันจะอยู่ในเฮดดิ้งเนาะถ้าข้อใดที่เขายังบ่ได้เฮ็ดเห็นบอเวลาเขาคลิกใส้เนาะมันจะปขึ้นเฮดดิ้งมันจะอยู่ในโนมอลแสดงว่าปกติเนาะฉะนั้นสละข้อใดที่เราอยากให้มันไปเป็นสารบัญมันจะอยู่ในหมวดเฮดดิ้งเฮดดิ้งหนึ่งเฮดดิ้งสองตามที่เรากำหนด หลังจากตั้งแต่หน้าที่หนึ่งขาอหน้าสุดท้ายแล้วเรากลับมารั่นเลยวิธีลั่นก็คือเอาคอเซอร์เทามาวางไว้หน้าที่เราต้องการให้สารบาญมาอยูอ่เนาะเซอร์มาวางไว้หลังจากนั้นเข้า reference table of contents แล้วก็เลือกรูปแบบสารบาัญสารบัญอัตโนมัติตามที่เราต้องการเลยเนาะเามากรูปแบบใดเอากลับได้เลย ก็จะดึงหัวข้อที่อยาให้เป็นเฮด d ิ n งทันมาเห็นบ่ตามแบบนี้เลยได้แล้วเนาะสีสันเปลี่ยนฟอนเปลี่ยนขนาดตามที่ต้องการถ้าในสารบัญมันห่างกับเข้า line s w i t c i n g option เลือกหนึ่งจำศูนย์แล้วก็เอา remove ออก remove space after paragraph ก็จะติดกันแบบนี้เนาะอันนี้กจะทืบมาเป็นอันงสเปรดอันนี้นี่หาลึกทิ่มได้เนาะถ้าหา่าอยากให้มันมีหัวโคในบทกองหเหาก็สามารถลึกทิม่มได้วก็สามารถหยับเขาได้ตัวนี้น่เหาลุดขนาดมันเข้าเนาะให้มันน้อย ถือว่าเป็นอ no? ันสําเร็จสารบัลอัตโนมัติเนาะเวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงตัวอย่างว like ่าเวลาครูไปกวดสารบัลครูไปแปลงเนื้อในตัดออกเพิ่มใส่มาเลยเขาต้องการแปลงสารบัลของเขาเนาแปะแปลงเนื้อในแล้วมาละมังหากจะมาล่นสารบัลไม่ก็เลยมีตะมกดใส่เนาะกิชเมาใส่ก็ได้คดนั่งในสารบัลแล้วหัวแถวมันจะขึ้นมาให้อ<ๆ>ัปเดตเนบ่กดใซ่อ <within> ัปเดต อันนี้นี่มันถามว่าตัวเธอเนี่ยจะอัปเดตแต่หน้าเบอร์หน้าบวหรือตัวรุ่มนี่มันจะอัปเดตท,ทั้งหน้าเบอร์หน้าทั้งเนื้อในแต่ติก๊กเซตตัวรุ่มหลังจากนั้นก็โอเคมันก็จะลื่นแปลงให้เห็นบ่แบบนี้เลยหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาด เฮ็ดให้มันติดกันตามนี้เลยเนาะเห็นบอกก็จะว่าเป็นอันสําเร็จในการเฮ็ดสารบ้านอัตโนมัติของพ่อเฮานะถ้ามีอย่างที่อบอกเข้าใจหรือว่าอันใดที่อยากให้าบอกเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์อยู่ชิใต้คลิปได้เลยเนาะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถาแท็กหาคนแชร์หาคนที่พวกท่านฮักแล้วต้องการแบ่งปันความรู้ไป หาน้องขอขอบใจสำหรับการติดตามภาบสมเตต้นจนจบขอขอบใจ